มีรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าบาร์ซ่าเล็งเบนจามินเซสโกเอาเป็นตัวแทนของเลวานดอฟสกี้นะครับ รายงานจากบิลนะครับบอกว่าเบนจามินเซสโกดาวยิงวัย 20 ปีของไลป์ซิกกำลังถูกบาร์ซ่าจับตามองในฐานะตัวแทนระยะยาวของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับหัวหอกทีมชาติโปแลนด์ รายงานก็รายงานเมื่อคืนนะครับบอกว่าบาร์เซโลนากำลังจับตามองเบนจามินเซสโกนะกองหน้าทีมชาติสโลวีเนียนะครับและเหมือนทางบาร์เซโลนาวางแผนนะครับจะดึงเบนจามินเซสโกในวัย 20 ปีเนี่ยจะเอามาเป็นทายาทในอนาคตของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ แม้ว่าเลวานดอฟสกี้จะพัฒนาขึ้นมาในแง่ของฟอร์มการทำประตูในช่วงหลังนะแต่ไม่อาจปฏิเสธความจริงที่ว่าเขาอายุ 35 ปีแล้วและอาจจะเล่นในระดับสูงได้อีกไม่นานดังนั้นเนี่ยการมองหากองหน้าคนใหม่ในอนาคตจึงเริ่มมีความจำเป็นมากขึ้นสำหรับการเสริมทัพให้กับบาร์ซ่าแต่ด้วยปัญหาทางการเงินทำให้บาร์ซ่าไม่สามารถทุ่มเงินจำนวนมากเพื่อเซ็นสัญญากับนักเตะที่ต้องการเหมือนในอดีตนะครับ เซสโก้เนี่ยมีบทบาทมากขึ้นกับไลป์ซิกในฤดูกาลนี้หลังการปรับตัวได้ดีและทำไป 10 ประตูจากการลงเล่นทุกรายการ 29 เกมแม้เขายังอยู่ภายใต้สัญญาจนถึงปี 2028 ก็ตามแต่มีรายงานบอกว่าเบนจามินเซสโก้มีค่าฉีกสัญญาแค่ 50 ล้านยูโรแม้จะเป็นเงินจำนวนที่ไม่น้อยนะแต่ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงเกินไปเมื่อเทียบกับเงินที่บาร์ซ่าต้องจ่ายเพื่อกองหน้าดาวรุ่งคนอื่นๆนะครับ ยังไงก็ตามบาร์เซโลนาไม่ใช่ทีมเดียวที่ให้ข่าวนะครับว่าสนใจเบนจามินเซสโก้นะโดยมีรายงานบอกว่าสโมสรชั้นนำไม่ว่าจะเป็นเอซีมิลานอาร์เซนอลแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลก็กำลังจับตามองกองหน้าคนนี้อยู่เหมือนกันนะครับ นั่นแหละครับ ก็ต้องมาตามครับเพราะว่าอยากจะได้เบนจามินเซสโก้เป็นตัวแทนของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ในระยะยาวสำหรับบาร์เซโลนานะครับแต่ปัญหาทางการเงินมันก็ติดขัดนะครับก็ต้องทำใจหน่อยนะครับช่วงกันครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม